ดีไซน์มาครบถ้วนใช้เงินหมดไปเกือบพันล้านนะคะ มาถึงปี หกหก นโยบายของเอ่อมติครม.ให้แบ่ง ทางหลวงฉลองทางด่วนฉลองรัชนครนายกแก่งคอยจากสามเฟสเป็นสี่เฟส เฟสที่หนึ่งเนี่ยก็คือส่วนต่อขยายจากฉลองรัชมาถึงคลองสิบเอ็ด หทัยราษฎร์นะคะ แล้วก็ศึกษาว่าถ้าจะมาเชื่อมต่อกับ เอ็ม อาร์ หก ซึ่งเป็น ทางด่วนวงแหวนวงที่สามที่จะเชื่อมจากกาญจนบุรีไป บุรีรัมย์ ก็ให้ทบทวนมติครม.แต่อยากจะเรียนว่า อี ไอ เอ ที่ได้รับรองประกาศไปแล้วเมื่อปี หกห้า เนี่ยนะคะกำลังจะหมดอายุในเดือนมีนาคมปี หกเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไม่ได้ทำอะไรในตอนนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยว อี ไอ เอ หมดอายุก็ต้องเริ่มไปรีเซ็ตใหม่ ก็อยากจะเรียนว่าในกระบวนการที่เราเริ่มทำมา ห้า ปีเนี่ยมาถึงวันนี้เนี่ยมติครม.ขอให้รีเซ็ตใหม่ นครนายกเนี่ยการเดินทางจากนครนายกกรุงเทพเนี่ยเคยใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง วันนี้เนี่ยสำหรับเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นสี่ชั่วโมง ความเสียหายในด้านเศรษฐกิจเกิดขึ้นเนี่ยเป็นมูลค่ามหาศาล เพราะว่านครนายกต้องผ่านปทุมนะคะ ปทุมก็ทุกท่านทราบดีถนน สามศูนย์ห้า มีสามเลน เลนขวาสุดสำหรับกลับรถ เลนกลางรถวิ่งทางไกล เลนขวาเลี้ยวเข้าซอยเลี้ยวเข้าหมู่บ้าน มันไม่ได้มีการแบ่งแยกระหว่างคนที่เดินทางระยะสั้นกับคนที่เดินทางไกล เพราะฉะนั้นเนี่ยการคืนผิวจราจรให้กับถนน สามศูนย์ห้า เนี่ยก็เป็นประเด็นระยะสั้นที่เราอยากจะให้ทางปทุมเนี่ยเร่งรัดการทำถนน local road ในฝั่งซ้ายหมายถึงขาเข้ากรุงเทพนะคะของคลองรังสิตเนี่ยเพื่อให้ คนที่เดินทางระยะสั้นเนี่ยไปใช้ local road ก็คืนผิวจราจรมาให้ได้ ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะประเด็นนี้เนี่ยอาจจะช่วยผ่อนคลาย